ไปที่การขับเคลื่อนแผนงานอุกุมปะกัตนะครับกองสันติวิธีศูนย์สันติวิธีเดินหน้าขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีฮุกุมปะกัตให้กับผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนอย่างแท้จริงครับ กองสันติวิธีศูนย์สันติวิธีจัดกิจกรรมขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีฮูกุมปะกัตให้กับผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อต้องการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำแผนชีวิตหมู่บ้านอุกุมปะกัตหรือว่าธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีโดยหวังให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นำไปเผยแพร่ยังผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนถึงกระบวนการเกี่ยวกับธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีให้เกิดการขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพและให้ส่วนราชการและเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเข้าใจถึงวิธีการกระบวนการขั้นตอนในการนำธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีเข้าไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านชุมชนของตนเองให้เกิดการพัฒนาอย่างตรงจุดตามความต้องการของประชาชนส่งผลให้ชุมชนหมู่บ้านเกิดการพัฒนาอย่างแท้จริงครับ
พลโทปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีกล่าวว่ากิจกรรมการขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีฮูกุปกัตร่วมกับผู้นำศาสนาผู้นำตำบลหมู่บ้านผู้นำภาคประชาชนและภาคราชการโดยธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีฮูกุมปกัตกำหนดขึ้นจากการซูรอร่วมกันของทุกภาคส่วนภายใต้การรับรองโดยศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้สมาคมสถาบันการศึกษาปนจังหวัดชายแดนภาคใต้และสมาพันธ์กรรมการอิสลามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประชาชนในพื้นที่ให้การยอมรับเสมือนเป็นพันธสัญญาให้ทุกคนยึดถือปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตเพื่อทำให้หมู่บ้านเกิดความสันติสุขอย่างมั่นคงเป็นการพึ่งพาตนเองพึ่งพาซึ่งกันและกันและถือว่าเป็นไปตามหลักคำสอนและข้อตกลงที่ได้รับความเห็นชอบร่วมกันของสมาชิกในหมู่บ้านด้วยกระบวนการขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านเก้าด้านเก้าดีประกอบด้วยการปรับกระบวนทัศน์ของผู้นำศาสนาเป็นแกนนำขยายกระบวนการซูรอต่อผู้นำชุมชนทั้งสี่กลุ่มให้คณะกรรมการหมู่บ้านได้ยึดถือกำหนดกิจกรรมก่อให้เกิดการละหมาดยามาอะทำให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางของชุมชนมีการจัดการความรู้ให้กับผู้มาละหมาดจัดการความรู้ในการอยู่ร่วมกันของมุสลิมกับมุสลิมและมุสลิมกับคนต่างศาสนิกและการจัดการกองทุนของชุมชนมัสยิดจึงเป็นศูนย์กลางการรวมจิตใจของชุมชนและเป็นศูนย์กลางกระบวนการสู่รอการปรึกษาหารือร่วมกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเกิดเป็นธรรมนูญหมู่บ้านหรือว่าฮูกุมปะกัตกฎกติกาของชุมชนตามหลักศาสนาและสอดคล้องกับกฎหมายบ้านเมืองเพื่อให้การขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีหรือว่าฮูกุมปะกัตให้เกิดเป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์สูงสุดในการขับเคลื่อนดำเนินงานไปสู่ชุมชนนะครับจึงกำหนดให้มีกิจกรรมขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้าน ซึ่งจะนำไปสู่สันติสุขกลับคืนมาอย่างยั่งยืน เนื่องจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเกิดผลรูปธรรมรูปธรรมได้นะครับ ถ้าทุกคนอยู่ภายใต้หลักศาสนาที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดสันติสุขที่ยั่งยืนมั่นคงต่อไปครับ